สวัสดีครับวันนี้เราจะมาซ่อมเรือนไมล์ของ MSX กันนะครับ อาการมันคือเป็นอย่างนี้ เห็นไหม พอเปิดมาแล้วมันไม่มีจอไงครับ มันน่าจะเกิดจากฟิล์มมันเสียแล้วครับ ฟิล์มมันย่น มันตากแดดแล้วมันก็ย่น ผมก็ไปซื้ออะไหล่มาแล้ว นี่ ผมก็ไปซื้อตัวฟิล์มมาแล้วครับ สั่งใน Shopee ลาซาด้ามาได้ครับ เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนดู ไม่รู้จะเปลี่ยนได้หรือเปล่า ไม่เคยเปลี่ยนด้วย แล้วตอนนี้ก็รื้อมาแล้ว รื้อหน้ากากครับ เดี๋ยวผมจะถอดนี่ แล้วเดี๋ยวจะไปทำการรื้อดูครับว่าจะเป็นยังไง โอเคครับ ตอนนี้ก็ถอดออกมาแล้วนะครับ เรือนไมล์มันข้างหลังมันจะมีปลั๊ก แล้วก็ถอดปลั๊กออกมาครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการแกะครับ กับฟิล์มตัวนี้ที่จะเอามาเปลี่ยนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนได้หรือเปล่านะ ผมไม่เคยแกะครับ เดี๋ยวจะลอง งัดแงะดูครับ ว่าจะเป็นยังไง เนาะ ก็เตรียมไขควงมาแล้ว ที่เช็คดูข้างหลังมันจะมี สกรูอยู่ เอาแล้วไขควงหายไปไหนอันหนึ่งวะเนี่ย ไขได้ป่าวะเนี่ย ข้างหลังมีสกรูอยู่3ตัว4ตัวมั่วเลยครับ ก็มันมีอะไรก็ไขไขไขไปเลยครับ เดี๋ยวหยุดคลิปไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราลื้อกันก่อน ถอดสกรู3ตัวนี้ครับ 1 2 3 แล้วมันจะดึงนี่ขึ้นมา นี่ หยักยังหยักใหญ่อะไรเต็มเลยถอดออกมาชุดหนึ่งแล้วครับ ยังมีสกรูอีกครับ อีก5ตัว 6ตัวครับ อีก6ตัวครับ ไขครับ เฮ้ย ลืมไปเรามี ไขควงไฟฟ้านี่หว่า แป๊บหนึ่ง ลืมไปครับว่าพอดีผมมีบล็อกไฟฟ้าแล้ว นี่ของโอซุกะ เพิ่งได้มาใหม่ครับ เราก็จะมาไขให้เมื่อยทำไมล่ะครับ เราก็ประกอบไปสิครับ นี่ แต่หมุนเร็วไปหน่อย เอาท็อปต่ำๆพอครับ โอเค ทีนี้เราก็จะได้ไขง่ายๆหน่อย สะดวกเลยครับทีนี้ แป๊บเดียว มีอันเนี้ยก็สะดวกดีงี้แหละ 6ตัว แต่บางทีมันก็แรงเกินนะ เราระวังเกลียวมันเสียด้วย เพราะว่ามันไขพลาสติกไง โอเคครับ เดี๋ยวหาวิธีงัดแงะก่อน เอาเสื้อมาลองหน่อยครับ กันหน้าจอมันเป็นรอยครับ แล้วถอดสกรูมาอีก6ตัวครับ นี่6ตัวแล้วเราก็งัดมันออกมาครับ มาดูชิ้นส่วนมันว่ามีอะไร กันบ้างครับ ก็ ถอดออกมาครับ มีปุ่มนะครับ ระวังของมันหายนะ อันนี้เป็นปุ่มเอาไว้กดตรงนี้แน่นอน นี่ ตรงนี้2อันเอาไว้กด ถอดออกมาก่อน ตัวนี้ครับ ฟิล์มหน้าจอผมก็ไม่เคยแกะนะ ฟิล์มน่าจะอยู่ชุดนี้ครับ เดี๋ยวเราต้องถอดด้านหน้าออกมา นี่ ตรงนี้ก็ถอดออกมาได้ครับ เพราะว่า MSX รุ่นเก่ายังไงนานๆไปก็คงจะเสียอีกครับ นี่ฟิล์มมันจะอยู่ตรงไหนวะ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวจอนะ เราต้องทำการเปลี่ยนฟิล์มมันเนี่ย ฟิล์มก็ซื้อมาแล้ว แต่ว่าจริงๆมันจะมีทิศทางการใส่อะ ผมก็ใส่ไม่เป็นซะด้วยดิ คู่มือก็ไม่มี อันนี้เป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้นะเหมือนภาษาเวียดนามครับ ของ Honda เวียดนามมั้งเนี่ย ก็ ตัวจอนี่ครับ มันจะต้องแกะออกมาฟิล์ม น่าจะอยู่ใต้ล่างนะ ถ้าดูอย่างนี้ อยู่ข้างบนหรืออยู่ใต้ล่างวะ โอเค เดี๋ยวผมขอศึกษาหาข้อมูลกันแป๊บหนึ่ง พอดีผมก็ไม่รู้นะ เดี๋ยว search อินเทอร์เน็ตดูก่อนแล้วกันว่าเปลี่ยนฟิล์มยังไงกับหน้าจอตัวนี้ ขออนุญาต search หาข้อมูลกันแป๊บหนึ่งครับ ขั้นตอนต่อไปก็ทยอยทำการงัดนะครับ นี่ไปหาพวกบัตรพลาสติกอะไรแข็งๆเนี่ย มางัดครับ เพราะว่ามันจะมีไอ้ที่ล็อกตัวนี้อยู่ พอดีไปหาข้อมูลมาแล้ว ขอให้งัดตัวนี้ออกครับ นี่ แล้วก็เดี๋ยวต้องทำการขูดแผ่นฟิล์มมันออก แต่ว่าผมซื้อแผ่นฟิล์มมาทำไมมันมีแผ่นเดียววะ งงอยู่ บางทีเขาบอกเขาเปลี่ยน2แผ่นนะ เดี๋ยวเขาแกะดูก่อนนะครับ เห็นบอกว่ามีแปะหน้าหลัง อ๋อ มันมีฟิล์มอยู่2แผ่นนะครับ นี่ เดี๋ยวเราต้องลอกฟิล์มออกทั้งข้างหน้าและข้างหลังแล้วก็แปะคืนนะครับ เท่าที่ผมไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่าคุณจะเปลี่ยนจอก็ได้นะ แต่จอราคามันแพงไง ประมาณ600 แต่ถ้าคุณเปลี่ยนแค่ฟิล์มอะ ฟิล์มมันจะอยู่แค่300 200ครับ ฟิล์มก็อยู่แค่200เนี่ย เดี๋ยวเราต้องขูดไอ้ฟิล์มข้างหน้านี้ออกกับข้างหลังออกครับ แล้วค่อยทำการแปะคืนครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ในการขูดก็ต้องเป็นคัตเตอร์ครับ เดี๋ยวไปเอาใบคัตเตอร์มาก่อน เดี๋ยวผมจะทำการขูดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าขูดประมาณไหน ตอนนี้ก็ถอดออกข้างหน้าครับ ก็ผมใช้คัตเตอร์ค่อยๆแงะนะครับ เนี่ย มันก็จะหลุดออกมาเป็นอย่างนี้เลย นี่ครับ ลอกออกมาเลยครับ แผ่นแรก นี่ครับ ลอกออกมา ส่วนแผ่นต่อไปมันจะอยู่ข้างหลังครับ อยู่ข้างหลังมันจะลอกยากหน่อยนะข้างหลัง เดี๋ยวหาวิธีลอกก่อน แล้วเราต้องขูดให้มันใสๆครับ เดี๋ยวหาวิธีลอกข้างหลังก่อนครับ ต่อไปส่วนแผ่นข้างหลังนะครับ เราก็ ง้างมันออกมาประมาณนี้ครับ 45 องศา 30 องศาเนี่ย แล้วก็ค่อยๆงัดมันออกเหมือนกันครับนี่ ค่อยๆงัดมันออกครับ เดี๋ยวทำการเปลี่ยน ผมก็มือใหม่นะเนี่ย ค่อยๆแกะไปพร้อมพวกคุณเลยเนี่ย นี่โอ้ขาดอีก ก็แกะออกมาครับ ค่อยๆลอกนะครับมันเป็นจอมันเป็นกระจกเป็นแก้วไงมันมีสิทธิ์ที่จะแตกได้ แล้วเดี๋ยวจะทำการแปะจากนั้นเดี๋ยวก็ต้องทำความสะอาดครับ ทำความสะอาดแล้วก็แปะมันคืนไป ก็น่าจะใช้ได้แล้ว นี่ พอแกะออกมาจอมันเหลืองๆอยู่เดี๋ยว เอาอะไรเช็ดหน่อยแล้วกัน ไม่แน่ใจผมมีน้ำยาพวกทำความสะอาดอยู่ แต่ว่า จะเช็ดออกหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวลองก่อนแล้วกันครับเนี่ยพอแกะออกมามันก็จะเหลืองๆอย่างนี้เนี่ย ฟิล์มอันข้างล่างมันเสียครับเห็นไหมมันย่น ฟิล์มมันย่นแล้วมันก็เสียครับมันไม่สะท้อนอันนี้ก็เสีย เนี่ย ก็เดี๋ยวทำการเปลี่ยนฟิล์ม2แผ่นนี้เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตหาวิธีการเช็ดทำให้มันใสๆก่อนแล้วกัน นี่ครับจะเห็นได้ว่าจอมันยังเหลืองอยู่นะผมจะต้องเอาคัตเตอร์เนี่ยครับ เอามาค่อยๆเลาะมันออกด้วยนะครับ เพราะว่าเราต้องลอกออกให้หมดเลยนะครับเราจะได้แปะทับไปเนี่ยผมก็ค่อยๆเอาคัตเตอร์ใบใหม่ๆมาเลยมาค่อยๆขูดฟิล์มมันจะมีฟิล์มบางๆอีกนะครับค่อยๆเอาออกให้หมดนะครับ เดี๋ยวรอดูผมเอาออกให้หมดก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาดูวิธีการแปะอีกรอบ ตอนนี้ผมได้ทำการขัดมันจนสะอาดแล้วนะครับ คือ <laughs> มันจะมีไอตัวสเกลอันเก่าผมก็ขัดลอกออกไปหมดเลยเนี่ยให้มันใสกิ๊กอย่างนี้เลยครับเนี่ยให้มันใสไปเลยครับก็เดี๋ยวเอาคัตเตอร์ขูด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 ค่อยๆขูดไปเรื่อยๆครับด้านในนี่จะขูดยากหน่อยเนี่ย ตอนนี้ขูดแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมจะไปลองกับรถก่อน แล้วค่อยติดฟิล์มมันนะ เดี๋ยวจะไปประกอบคืนกับรถก่อนนะครับว่ามันจะใช้งานได้เปล่าแล้วเดี๋ยวเราจะต้องตัดฟิล์มขนาดให้พอดีกันเพราะว่าฟิล์มตัวนี้มันไม่ใช่เหมือนมันไม่ตรงรุ่นมันนะเนี่ยมันใส่แล้วมันยังล้นอยู่ เนี่ยมันใส่แล้วมันยังล้นอยู่ครับ แต่เดี๋ยวเราต้องไปลอง ใส่ดูก่อนเพราะว่ามันมีทิศทางการแปะอยู่เดี๋ยวเราแปะผิดพลาด แล้วจะมีปัญหาครับ ยังไงเดี๋ยวไปลองประกอบดูกับรถก่อนนะส่วนฟิล์มเนี่ยจะต้องตัดอยู่แล้วครับเพราะว่าเนี่ยเห็นไหม มันใหญ่กว่าเห็นไหม อันนี้เป็นฟิล์มเดิมมันนะ เดี๋ยวเราต้องตัดให้มันพอดีกัน ตัดให้มันพอดีแล้วก็ค่อยแปะมันครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวไปลองก่อน ตอนนี้ก็เอามาทำการลองก่อนนะครับ จะให้ดูว่าตอนนี้จอมันไม่ติดอยู่ใช่ไหม มันจะต้องแปะฟิล์ม2แผ่นเนี่ย เดี๋ยวเราต้องวางให้มันถูกเลยนะถูกทิศทางแล้วก็ดูเห็นไหมนี่ ตัวเลขขึ้นมาแล้ว ถ้าเราแปะถูกนะครับ โอ้รถคันนี้วิ่งไป50,000แล้ว50,000ที่ไหนอะทริป A 5,000นี่ ก็เนี่ยเห็นไหมมันจะติดแล้ว ถ้าเราเอาฟิล์มออกมันก็จะไม่ติดถ้าเราวางผิดแถบมันก็จะเป็นมืดๆอย่างนี้ <laughs> นะ เราต้องวางให้มันถูกแถบนะครับ ต้องแปะให้มันถูกทิศทางมัน แต่จริงมันก็ถูกอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีกาวอยู่ ยังไงเดี๋ยวผมแปะให้มันพอดีก่อน แต่อย่างนี้ก็เท่ดีนะ ไม่เหมือนชาวบ้านดี แต่เดี๋ยวแปะให้ถูกทางครับ โอเค เดี๋ยวไปแปะกัน ไปตัดให้พอดีแล้วจะได้แปะกัน นี่ ตอนนี้ก็ทำการตัดฟิล์มกันแล้วนะครับ ผมก็ตัดกันบ้านๆเนี่ยแหละ เนี่ย เอากรรไกรตัดเลย เอาฟิล์มเก่ามาเทียบครับ เนี่ย เอาฟิล์มเก่ามาเทียบแล้วก็ตัดเลยครับ นี่ เดี๋ยวตัดให้ดูอีกแผ่นหนึ่ง ก็เนี่ย เราลองใส่ดูนะ มันจะไม่มืดนะครับ เนี่ย มันจะสว่างสว่างนี้ถ้าถูกทางนะ เนี่ย ถ้าถูกทางมันจะสว่างสว่างนี้ ถ้าเราแปะผิดทางมันจะมืด นี่ ถ้าถูกมันจะสว่าง ก็เดี๋ยวอันนี้ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้จะอยู่แผ่นหลังนะ เมื่อกี้ผมลองเทียบละ อันนี้อยู่ข้างหลัง ส่วนนี้อยู่ข้างหน้า เดี๋ยวก็ทำการตัดเหมือนเดิมครับ นี่ตัด เล็งให้มันเท่ากัน เหมือนว่าทางร้านมันตัดมาเผื่อ มันน่าจะใช้ได้หลายรุ่นครับ มันจะมี Zoomer X อีกรุ่นหนึ่ง ที่คิดว่าจะมีปัญหาแบบเนี้ย Zoomer X มั่ง ตระกูล Honda นะครับ คิดว่าน่าจะมีปัญหาประมาณเนี้ยเยอะอยู่เลย เดี๋ยวผมขอตัดกันก่อน นี่เล็งให้เป๊ะๆแล้วก็ตัดกันเลย นี่ ตัด เอาฝั่งนี้ก่อน แล้วก็ฝั่งนี้ พอดีดูแล้วร้านมันตัดมาเอียง ผมก็เลยมาเล็งใหม่เลยแล้วกัน นี่ ตัดกันอย่างนี้ไปเลยสดๆเลยครับ ด้านนี้ยังสูงกว่าหน่อย ตัดอีก เอาออกอีกนิดหนึ่ง เล็งๆหน่อย เดี๋ยวเบี้ยว โอเค นี่ครับ ที่เหลือก็จะทำการแปะแล้วครับ พอตัดเสร็จก็แปะ มันเป็นเทปฟิล์มอยู่นะ ก็คือมันแกะแปะได้ไงครับ ก็เนี่ยครับ มันเป็นเทปกาวครับ เดี๋ยวผมแปะข้างหลังก่อนแล้วกัน ขออนุญาตเล็งก่อนแล้วกันเนาะ เล็งแล้วก็แปะ นี่ครับ ตอนนี้เขาก็เอามาแปะแล้วนะ แล้วก็เล็งแล้ว เล็งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลูดติดเลยครับ ด้านในกันก่อน นี่ เอาเป็นฟองอากาศ <laughs> ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมันก็ติดดีครับ ฟองอากาศพวกนี้ ติดเป็นฟองอากาศเล็กน้อย ทางที่ดีต้องเล็งให้ดีหน่อยครับ อย่าให้มันมีฟองอากาศ อันนี้ผมติดมา มีฟองอากาศเล็กน้อย ที่จริงใช้น้ำสบู่ด้วยจะดีกว่านะ แต่ผมก็กลัวเป็นค่าครับ นี่ โอเค ได้อยู่ เป็นฟองอากาศเล็กน้อยมองไม่ค่อยเห็นหรอก อยู่ข้างใน ดูดิ <laughs> เดี๋ยวขอรีดน้ำแป๊บหนึ่ง โอ้โห มันเป็นกาวอะ โอเคครับ นิดๆหน่อยๆ ตอนนี้ผมก็ทำการแปะอีกฝั่งหนึ่งแล้วครับ แต่ว่าผมทำความสะอาดให้มันดีเลยนะ ผมก็ไปเอาฟิล์ม เอาพวกเนี่ยทิชชู่เปียกมาเช็ดครับ แล้วก็ไล่ฝุ่นออกให้หมดเลยครับ แล้วก็จะทำการแปะสองฝั่งแล้ว เนี่ย ตอนนี้ก็แปะเสร็จเรียบร้อยทั้งสองฝั่งแล้ว เดี๋ยวไปเช็คความถูกต้องกันอีกสักรอบหนึ่ง ถ้ามันใช้ได้ผมจะทำการประกอบแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับ เราก็มาประกอบคืนของมัน ไม่ต้องล็อกแน่นก็ได้ เดี๋ยวก็ถอด ประกอบกับรถ นี่ครับ แล้วก็ลองเปิดดู นี่มาละใช้ได้ละ อันนี้ผมเสียบไม่แน่นไง ล็อกเลยก็ได้อันนี้ครับลองดูครับ มุมกล้องไม่เห็น เสียบไปเลยแล้วก็ลองเปิดดู ปั๊บแม่มาละ โอเคละทีนี้ก็มองเห็นละ มีจอมีอะไรเรียบร้อยแล้วครับสบายแล้ว ก็เดี๋ยวจะทำการประกอบแล้วครับ เพราะว่าจอมันติดแล้วแต่ว่าเส้นแดงๆไอ้เส้นอันเดิมๆผมขูดออกไปแล้วครับมันไม่มีละ โอเคเดี๋ยวเราทำการประกอบแล้วก็จะได้ประกอบรถกันเนาะ โอเคต่อไปก็ทำการประกอบแล้วครับก็ไม่มีอะไรมากครับเช็คฝุ่นเช็คอะไร แล้วก็ประกอบคืน ร่องเดิมของมัน เพราะว่าอันนี้จะประกอบยากหน่อยนะเพราะว่า เราไปดัดมันซะเยอะเลยเพื่อว่าจะทำความสะอาดตัว หน้าจอมันครับ โอเคนะเดี๋ยวเราค่อยๆทยอยประกอบไปแล้วเดี๋ยว ประกอบเสร็จแล้วเราไปดูที่รถกันอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็เริ่มทำการประกอบคืนแล้วครับเราต้องงัดคืนที่เดิมนะครับ ระวังมันจะแตกด้วยมันมีฟิล์มอีกชั้นหนึ่งนะพวกคุณลอกกันด้วยนะเมื่อกี้ผมนึกว่าไม่มีมันมีฟิล์มกันรอยอีกชั้นหนึ่งนะที่มันติดด้านเนี้ยลอกออกด้วยนะครับพอลอกแล้วมันก็จะสว่างขึ้นเลยนี่ สว่างขึ้นเลยแต่ว่ามี <laughs> ฟองอากาศเล็กน้อยนะอย่าไปสนใจ <laughs> มือใหม่ครับมือใหม่เพิ่งจะหัดติดครั้งแรก ก็ยึดสกรูให้ครบครับแล้วก็อันนี้ลงคืนที่เดิมมัน ปุ่มสำหรับกด แล้วก็ตัวนี้ใส่คืนไปครับ นี่ ตัวจอมันมีไกด์มีอะไรล็อกแล้วก็คืนล็อกเดิมนะครับแล้วก็ด้านหลังนี่ ด้านหลังมันมีซีลพวกกันน้ำอยู่ ใส่คืนไปด้วยครับ ซีลยางกันน้ำสำคัญนะครับตรงนี้ ดูดีๆด้วย เดี๋ยวน้ำมันจะเข้าแล้วมันจะพังเอา โอเคใส่ซีลกันน้ำ แล้วก็ประกอบข้างหลังลงไปก่อน ให้มันลงล็อกครับ หมดหลุด แล้วก็ประกอบข้างหน้าครับ อย่าลืมที่สำคัญอย่าลืมไอ้ตรงนี้นะครับ ไอ้ปุ่มกด2ปุ่ม เช็คความถูกต้องเช็คฝุ่นเช็คฝุ่น แล้วก็ประกอบลงไปเลยครับ นี่ ประกอบลงไปเลยครับลองกดปุ่มดูก่อนโอเคกดได้กดได้ โอ้พออยู่ข้างในก็มองไม่เห็นแล้วครับฟองอากาศผม โอเคแล้วก็ ยึดสกรูมีทั้งหมด6ตัวใช่ไหมครับเมื่อกี้จำกันได้ไหม สกรูตัวเล็กที่ว่ามี6ตัว เนาะเดี๋ยวผมทำการประกอบแล้วครับเราก็ประกอบกับรถจะได้ไม่เสียเวลา โอเคครับหลังจากที่เปลี่ยนเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับผม นี่ เรียบร้อยแล้วครับ ฟังก์ชันอะไรใช้งานได้ปกติแค่มันไม่มีเส้นตรงนี้เฉยๆนะ ก่อนนี้มันจะมีเส้นใช่ไหมเพราะว่าผมคัตเตอร์ขูดออกไปแล้ว <laughs> นี่ครับ ก็ถือว่าใช้งานได้แล้วครับ รถคันนี้ก็วิ่งไป เท่าไหร่ละ 25,000 แล้วจากไม่มีสเกลน้ำมันแล้วก็มองเห็นละ สบายแล้วครับเนาะยังไงถ้าชอบถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมไปละ สวัสดี